ครับไปนาห้อยกอกไปพี่น้องไปจัดทัพให้ดีๆใครอยู่ท้ายอยู่หัวนะครับ
ไปย่งไป ไปถาญี่ปุ่นละ
ไปเจ้าแม่บุญศรีไป นะครับ เฮ้าหมานอยู่แล้วเราไปทุกสนามนะครับเจ้าแม่บุญศรี อันนี้ข้าเจ้าจังว่าเป็นเหือไพ่คักๆเลยแหละ สนามไหนก็ไปนะครับแพ้
ย่าน แต่บ่ได้แข่งขันเนี่ย
แมนครับ
ประมาณยัง2 ปีแล้วเฮาก็แง่น
แพ้ชนะโบเกียวแล้ววะ
ช่วงรัฐบาลเพิ่นบ่ให้จัดพระ
แม่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าแพ้ชนะโบเกียวอีสันไปแน่นอนแล้ววะ
มน นั่น พอไปหยังพอว่าแต่เฮา อยู่น้ำโขง ถึงเวลานาช่วงเฮือเนี่ยใจมันห่าวเด้
แม่นห่าวแล้วโบมีทรงเหือ 2-3 ปีมานี่โอ้ยเหงาหงอยนะครับ
ซื้อเรือก็จะจื้อบ่จากได้
จื้อบ่ได้แหละครับ ผู้ภาคก็ยังหลงลืมอยู่นี่ดีๆนะ
หมอลำ เบิ่งสังเกตเบิ่งเสือปีนี่ครับได้รับการสนับสนุนในหลายเลย
หลายหม่องเนาะ
หลากสีขึ้นมา
หลายบริษัทนะครับ
มีแต่เยาวชน
แมน
นะครับสมัยตะกี้มีแต่พอลูกพ่อเมียได้ลงพาย คุณมือในเยาวชนเป็นหลัก
เยาวชนนะครับ
เพื่อส่งเสริมห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีซอยบ้านซอยเมืองลูกละซอยไปเบิดพายเหือพายแพ้แพ้ชนะกะยามัน
บ่เป็นอย่างนะครับ
แต่ว่าต้องการจากชนะเบิดหันละแต่ว่ามันบ่ถือลองถือจังหวะเจ้าของมันก็บ่ได้
ครับ
ซ้ำซื้อเลขบ่ถือเจ้าของมันก็บ่ถือได้
แมน
สุยหน้าสุยหลังถึงสักมือหนึ่งสักวันหนึ่งมันจะเป็นของเราต้องมีสักวันต้องมีสักวันต้องมี
มันต้องเป็นของเรา
สักวัน
30 ล้านต้องเป็นของเรา
ทองคำเตือนฝัน จิตใจไม่หวั่นฮะ ไม่ยังลูกพี่ อัน
ยัง
ใจ เอาปล่อยออกมาแล้วเที่ยวยังนี่ เรือนแพเมืองฟ้าเฮือนแพเมืองฟ้าใส่เสื้อขาวครับเจอกับเทพสายฟ้าใส่เสื้อสีหลากสีอยู่ที่วังร่องน้ำน้ำเงินเอาคู่เก่งจะเฝ้าเรียนเด้อมาครับพี่น้องเสียโมหน้าจากประธานสโนไต
เที่ยวที่ 20
นั่นก็คือเรือ เฮือนแพเมืองฟ้าใส่เสื้อทีมสีขาวๆจ้วงยาวสาวลึกบินขึ้นมาแล้ว
เอาแล้วนะครับพี่น้องแม่รักแฟนเรือนะครับตอนนี้เที่ยวที่20ทะยานออกหน้าจุดปล่อยออกมาแล้วเพื่อนแพ้เมืองฟ้าลองน้ำหนึ่งอยู่ฝั่งใดเทพสายฟ้าอยู่ล่างน้ำสองอยู่ฝั่งมั่งนะครับฟังไผ่ฟังมันเอาตอนนี้จ้วงยาวๆเสาสลึกว่าไงเทพสายฟ้าเทพสายฟ้าล่องน้ำที่สองคือยืดถึงอยู่จังสั้นนอเป็นอะไรเป็นอะไรเอาเทพสายฟ้าเลือนแพ้เมืองฟ้าเฮือนแพ้เมืองฟ้าตอนนี้เฮือนแพ้เมืองฟ้าเลื่อมอยู่ล่องน้ำหนึ่งเลื่อมอยู่เลื่อมบ่ไหลเลื่อมบ่ไหลเทพสายฟ้าว่าไง
ว่าไงร่องน้ำที่หนึ่งครับเรือนแพสายฟ้าจากพี่น้องทางเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับร่องน้ำที่หนึ่งใส่เสื้อสีขาวๆเจอกับเทพสายฟ้าพี่น้องทางหว้านใหญ่มาชมมาเชียร์ซอยกันเสียแน่พี่น้องทางหว้านใหญ่ตอนนี้หัวเรือจะเท่ากันอยู่เหลือบนิดๆนั่นคือเรือนแพเมืองฟ้าจากพี่น้องสปป.ลาวเมืองไกรสอนพรหมวิหารตอนนี้อัดอัดอัดปี้ขึ้นมาแล
ว ผ่านทุนสองครับ อยู่ทางฝั่งประเทศไทย ใส่เสื้อสีขาวจ้วงยาวสาวลึกๆ นั่นก็คือเฮือนแพเมืองฟ้า เฮือนแพเมืองฟ้าคุมเกมแล้ว คุมเกมเลย เทพสายฟ้าสะเดิดขึ้นมา เทพสายฟ้าสะเดิดขึ้นมา เอาละครับ งวกหัวมา เฮือนแพเมืองฟ้านำนิดเดียว 1 คจ นำอยู่ 1 คจ เอาละครับ ขอแรงหน่อย ขอแรงหน่อย อีกประมาณ 400 เมตร อีก 400 เมตร บินขึ้นมา ตอนนี้เมืองแพเมืองฟ้า ตอนนี้เสี่ยโมนา เฮือนแพเมืองฟ้า เริ่มเบียด เอา สายฟ้า เทพสายฟ้าเริ่มไล่ขึ้นมาแล้ว เอาละ บี้ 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 สับ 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 เฮือนแพเมืองฟ้าสะเดิดไปแล้ว หนีแล้ว เอา หนีการตามล่าของเทพสายฟ้าไปแล้ว
เอาละโว้ย เอาละว่าชักไม่แน่แล้วนะครับ เฮือนแพเมืองฟ้า เฮือนแพเมืองฟ้า ตอนนี้ไล่หนีแล้ว หนีแล้ว สิหนีออกบ่ ยืดถึง ยืดถึง เอา เทพสายฟ้า เทพสายฟ้า พี่น้องหว้านใหญ่มาเชียร์กันหน่อย เทพสายฟ้าบี้ไป บี้ไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ยืดถึง ยืดถึง ใกล้แล้ว
เอา เทพสายฟ้าตอนนี้เริ่มอัดแล้วก็วิ่งขึ้นนะพี่น้องหว้านใหญ่ ตอนนี้หัวเรือเท่ากันอยู่ ตอนนี้อัดขึ้นมาว่าไง จะหนีพ้นไม่พ้นเรือนแพสายฟ้า เรือนแพ ตอนนี้หัวเรือเท่ากันอยู่ เข้า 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 เข้าเส้นชัย ต้องเบิ่งกล้องวิดีโอพี่น้องนะ
ว่าได เอา เอา เอา
ช่วยเป็นลำเฮือสวง ร่วมบวงสรวง
เจิมแม่ย่านาง
พี่น้องค่ำมาแล้วมันก็ห่มเนาะ